อ่าที่นี่เขามีทางเดินสื่อความหมายเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยครับผม เดินไปในป่าไผ่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรนะข้างในฮะ มีป้ายบอก อันนี้เป็นแผนผังฮะ ก็เนี่ยมีอันที่หนึ่งก็คือที่ผมอยู่แล้วก็จุดที่สอง เดินไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นจุดชมวิวอ่อมหลวง สะพานอ่อมหลวง แล้วก็เป็นหินอะไรหลายๆอย่างมีจุดชมวิวด้วยฮะแต่ถ้าทางจะเดินไกลเหมือนกันนะ ทางเดินอยู่ประมาณสองกิโล จากนี่ไปที่ผมยืนอยู่ประมาณสองกิโลแล้วก็ใช้เวลาเดินประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือสองชั่วโมง น่าจะได้อยู่ครับ นะก็ประมาณนี้ครับผมก็จะมีทางเดินมีน้ำตก มีสะพาน เพื่อนๆดูนะฮะ <coughs> ใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงได้อยู่แล้วใครไหวน่าจะได้น่าจะลองไปน่าจะสวยครับ เดี๋ยวผมไปกึ่นๆเหมือนกันเอาแค่ไม่ไม่ไกลนะ เนี่ย เส้นทางเดินประมาณนี้ฮะ รอบทางก็มีป่าไผ่ เหมาะกับการเดินตอนเช้าๆมากกว่าตอนสายน่าจะแดดแรงแล้ว ตอนนี้กำลังอากาศดีฮะ กำลังน่าเดินเลย จากอุทยานแห่งชาติอ่อมหลวงแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ดอยอินทนนท์กันเลยครับก็เดินทางแบบชิวๆครับร้อยกว่ากิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงเองฮะถึง ยอดดอยอินทนนท์ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงเห็นจะได้อยู่ฮะตอนนี้อุณหภูมิสิบสี่องศาตอนเที่ยงนะครับเพื่อนๆผมไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนกลางคืนมันจะโคตรหนาวแค่ไหนแต่ที่คิดตอนนี้คือหาที่กางเต็นท์ให้สบายใจกันก่อนดีกว่าครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงดอยอินทนนท์แล้วครับผม
ครับ
บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงนี่เหมือนกับ
อ่าฮะ
ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เลยพี่นะ
เย็นเฉียบ
ตอนนี้
ประมาณเที่ยงนะพี่
เออเที่ยงเลยฮะ
ยังหนาวเลยผิดกับคืนแรกเลยที่
จะเยือกฮะจะเยือก
ที่
ออบหลวง
ออมหลวงยังค่อนข้างจะเย็นๆนี่แต่นี่เริ่มหนาวเลย
อันนี้คือมาแบบเอาหนาวแน่ๆ
ฮะ
ไม่ต้องลุ้น
คือไม่ผิดหวังครับกับดอยอินทนนท์นะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจองที่จองทางไว้ก่อนดีกว่าพี่ เดี๋ยวเสียเวลาเอากลางเลยฮะกางเต็นท์นะครับ เสร็จแล้ว เย้
ข้างบนมีร้านกาแฟสดสุดอร่อยอยู่
มีอะไรพี่
เออร้านกาแฟนี่ถ้าเกิดคุณมาแล้วไม่ได้กินกาแฟสดดอยอินทนนท์นี่ผิด
แล้วก็ จุดสูงสุดของดอยของประเทศไทย
ครับ
ส่วนด้านล่างจะเป็นตลาด จับจ่ายข้าวของซื้อเสื้อกันหนาวซื้ออะไรข้างล่างได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างก่อนก่อนจะขึ้นข้างบน
คืนนี้ได้กินมันเผาแน่นอน
แน่นอนครับ เรามีมันเผามาสองโล
ครับ
ที่พามาเดินตลาดบนดอยอินทนนท์ครับผม หลักๆก็จะมีสตรอเบอรี่นะพี่แจ๊คนะ สตรอเบอรี่มีเผือกมีมันบัวหิมะ
ใช่ครับ บัว นะ
มีไวน์สำคัญนะไวน์ไวน์องุ่น วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะเลยครับของของขายเยอะ
อืม
ผักพื้นเมืองหมดเลยฮะบางครั้งเราก็ไม่รู้จักนะนี่
บลูเบอรี่
อะไรนะ
เคปบลูเบอร์รี่
เคคูเบอรี่ถุงละยี่สิบบาทเอง นี่เรียกผักอะไรครับพี่ เป็นสีม่วงอะครับ ไวน์นี่ก็ ขวดละร้อยห้าสิบบาทนะฮะไวน์องุ่น ไวน์ลิ้นจี่ไวน์สตรอเบอรี่ แล้วก็มาเจอกับพี่โจ้กำลังเดินซื้อของนี่เป็นไงซื้อคล้ายๆกัน
นี่เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมกล้วยทอดที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ยังไงพี่มันมันมันต่างกันแล้วเราตรงตรงไหนพี่
กรอบนอกนุ่มใน ต้องชิมครับ ต้องชิมต้องชิม
อ่าพี่แจ๊คลองลองดูดิมันเป็น
อร่อยครับ
รสชาติมันจะต่างกันยังไง
กินแล้ว กรอบนอกนุ่มใน
มันก็เหมือนกล้วยทอด
หอม
มันเป็นนวัตกรรมใหม่พี่กรอบในนุ่มนอก
กูไปแล้วนะ
<laughs> กรอบกรอบในนุ่มไปไหนพี่ <laughs> มีซาลาเปาด้วยนะโอ้โหแน่นอน จะขนมจีบซาลาเปา ลองพี่ลองเป็นไงรสชาติ
กรอบครับกรอบ
หวานไหม
หวานเล็ก
เออ กินเหมือนกระต่ายในการ์ตูนเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ทอดมีซาลาเปาขนมจีบไก่ย่าง มีกับข้าวด้วย คืนนี้น่าจะเน้นเป็นผักมากกว่าวันนี้ แจ็ค กำเท่าไหร่ครับ สิบบาท เห็นวัตถุดิบนะฮะนี่กำละสิบบาทนี่ผัดเป็นน้ำมันหอยได้เลยใช่ไหม อ๋อ ฮะนี่ได้วัตถุดิบกับข้าวตอนเย็นนะครับ
ๆอืมครับ
เอาสัก กำนึงนะครับกำนึงอ่ะน่าจะพอแล้ว ฮะ
อืมถั่วลันเตาเนี่ยถั่วลันเตาด้วยครับ ขายเนี่ยเอ้ย ถุงเล็กๆได้ไหม
มีถุงเล็กไหมครับพี่ ขายเป็นยังไงครับถั่วลันเตา
หรอ
คนขายตกใจที่บอกเราต่ำมาก อ่าเอาไม่ถึงโลเอาสักครึ่งโลครับฮะครึ่งโล ไหนลองพี่ลองดู
อะโวคาโด
อ๋อกินกินเฉพาะเปลือกมันนะครับ
กินครับกินข้างในอะโวคาโดหากินสดยากเหมือนกันนะอะโวคาโดเนี่ย
ข้างในใช่ไหม จะลองไหม
รสชาติเยอะลองคุณกินลองชิม
มัน มันเฟื่อน
ประโยชน์ประโยชน์เยอะมากอะโวคาโดบอกให้
คล้ายๆสังขยาผมว่านะ แปลกเคยกินอะโวคาโดอ่ะอร่อย
สตรอเบอรี่ครับ เขาบอกสตรอเบอรี่
เป็นอะไรอ่ะมะเขือพวง
อืม อืม
มันต่างบ้านเราตรงไหนครับ
หอมและหวานมากครับ
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่ครับคุณเจี๊ยบ ยี่สิบบาท
เดี๋ยวจะอมหวานหวาน
ขอบคุณ
พอพอเจี๊ยบซื้อแล้วบิ้วตังค์นี้
เพิ่ม เพิ่ม พี่หยิบกินของให้กิน <laughs> ไม่ผมเนี่ย
ที่ที่กูซื้อล่ะ
เออหวานดีป่ะ
หวานมาก
อืม
หอม ลูกนึกว่าจะเปรี้ยวลูกเล็กๆนึกว่าจะเปรี้ยวจริงๆแล้วมันหอมหวานอมหอมหวานมาก
นี่จากตรงนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อพี่
ขึ้นสู่ยอดสูงสุด
อ่าของดอยอินทนนท์ตอนบ่ายๆเที่ยงๆนะ
อืม
วันนี้ชิลเพราะว่าเวลาเราไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล
อืมสี่สิบ
มาถึงตอนเที่ยงก็ พักผ่อนเลย
ใช่
อย่างนี้เที่ยวอย่างนี้ดีนะไม่ไม่เหนื่อยขับรถด้วย
ใช่ครับไม่มี
จากตลาดแล้วก็เดินทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์กันเลยครับ ตอนแรกเราคิดว่าคนไม่เยอะฮะขึ้นไปคนเพียบเลยฮะแล้วรถติดมากเลยฮะข้อคือระวังงั้นเราต้องตรวจสอบสภาพรถยนต์ด้วยครับเพราะว่าขึ้นไปมันจะมีปัญหาแน่นอนเนี่ยเพื่อนๆดูปัญหากันนะว่ารถไม่พร้อมอ่ะปัญหามันเป็นยังไงฮะ สุดยอด อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าไม่ไหวใช่ไหมพี่
ครับ
มันเสีย
เนี่ย
ต้องเอาหินมันมามาหนุนล้อก่อนเลยฮะ
เห็นไหม
โดยตรงนั้นเพื่อนๆต้องมาระวังด้วยเพราะว่าทางมันชันแล้วตอนลงมัน
เห็นปะ
สุดๆนะ วันนี้รถติดอยู่แล้วข้างบน
ต้องรถพร้อมหน่อยถ้ามา
รถพร้อมหน่อยใช่ครับ
อย่าอย่า
ต้องใช้สมาชิกช่วยดันดันก็ไม่ได้นะแม่งอันตราย
ไม่ได้ครับ เจ้าที่น่ารักมากๆเลยครับช่วยเหลือแบบสุดๆจริงๆ เพื่อนๆจะขึ้นดอยอินทนนท์ก็ตรวจสอบสภาพรถยนต์ด้วยแล้วกันนะให้พร้อมๆหน่อยแล้วค่อยขึ้นไปครับ ไม่ไหว มายืมก่อน <laughs> ยืมก่อน เก่งก่อน แล้วก็ไหลคนอาจหินยังไหลเหรอ หินกั้นยังไหลเหรอ เออปีนหินแล้ว
ลงหมดแล้วนะลงครบทุกคนแล้ว
ลงครบแล้ว
อันตรายนะ
รถตู้รถตู้คันหลังมีมีเสียวอ่ะ
รถต้องพร้อม ก็ถึงยอดดอยอินทนนท์แล้วครับเสียดายครับซิมการ์ดที่เราบันทึกภาพวิดีโอไว้เสียหมดเลยครับเหลือแต่ภาพนิ่งนะน่าเสียดายก็เลยเอาเป็นภาพนิ่งมาให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันครับผมบรรยากาศยอดดอยอินทนนท์ เป็นยังไงเอาไปดูกันครับ อ่ะดูพันจากปากฮะ อ่ะ สุดๆครับผม เป็นไงพี่
ไม่ค่อยหนาวเลย
คือมาขึ้นมาขนาดนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่โจยังไงพี่
ใช่ครับ
อินทนนท์มากี่ปีแล้วพี่
มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ
ฮะ ที่สี่แล้วก็ยังหนาวเหมือนเดิมใช่ไหมพี่คือถ้าอยากจะ สัมผัสความหนาวนี่คือว่าแน่นอน
แน่นอนฮะ
คือมาที่นี่
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าประเทศไทยปีนี้ไม่หนาวเลย
ครับ
ถ้าอยากจะหาความหนาวก็ให้ขึ้นมาที่ดอยอินทนนท์ ถ้าไม่ขึ้นมาดอยอินทนนท์ก็ยังไม่หนาวนะครับ
ฮะ
เพราะว่าที่นี่มันหนาวทุกฤดู แต่ว่ารู้สึกปีนี้จะหน่อยหน่อยหนาวหนาว
หนาวน้อย
น้อยกว่าปีก่อนๆ
อ๋อพี่ขึ้น
แต่ว่าก็ก็ยังหนาวอยู่ คืออุณหภูมิสูงสุดที่ดอยอินทนนท์เมื่อเช้านี้อยู่ที่เจ็ดองศา
อ๋อ ครับ
ผมเคยมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอยู่ที่ศูนย์องศา
ขนาดนั้นเลยพี่
ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้นับเป็นปีหรอก มันอยู่ที่วันด้วย บางวันหนาวมาก บางวันหนาวน้อย แต่หนาว ดูฟันออกปาก
อ่าพี่ลองห้ากับเขากับพี่แจ็คเลย โอ้โห
อืม ถ้าเกิดว่าทีวีรับกลิ่นได้ก็จะได้กลิ่นนะครับ
อ่า
อืม
กินพี่พี่กินไปเมื่อกี้เมื่อเมื่อ
กลิ่นมันเผา
วันเผา
จะชิลมากถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อ ซื้อผลิตภัณฑ์โอท็อป
นี่ครับอ่าไงลองแนะนำหน่อยพี่
นะฮะ สวีทไวน์
ชีวิตใหม่
ไวน์ผลไม้หวานๆ อยู่ฝั่งตรงข้ามครับตลาด ขวดละสามสิบห้าบาท รสชาติหวาน
สามขวดร้อย
สามขวดร้อยครับ
อยู่ตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ สามขวดกินไปเลยฮะ เบาหวานขึ้นตาป๊าบเมาอร่อย ลองดูฮะ จิบ
แหมชิล ชื่นใจ
ยอดครับ
แล้วมาทางเจี๊ยบ จุ๊กแจ๊ก
มาอินทนนท์ครั้งแรกค่ะ
เฮ้ย
<chuckles> คิดว่าปีนี้ไทยจะไม่หนาวแต่ว่าที่นี่ก็หนาว
ก็คือว่าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับคุณเจี๊ยบครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องมีครั้งแรกครับ
ฮะ
ทุกคน ทุกคนต้องมีครั้งแรก
อ๋อแล้วครั้งแรกรู้สึกไงฮะประทับใจหรือ ยังไงหนาวน้อยหนาวมาก
หนาวหนาวมากค่ะคาดว่าคืนนี้จะมาก กว่านี้
หนาว หนาวยังไงก็ไม่ลุกไปฉี่นะครับ
เพราะอะไรอะพี่
กลัวผี
ฮะ
กลัวผี ใช่ เธอเธอ
เออไม่แน่ใจนะ
เธอ
ฮะอันนี้โคผีได้ไหม
เมื่อคืนอั้นฉี่ยันเช้า
<laughs>
มาให้ได้ครับ
ฮะ
วันหยุดหาเวลาออกมาเที่ยว หาเวลาออกมาพบธรรมชาติบ้าง รับรองเกิดมาทั้งทีคุ้มครับ
ไปถึงสุดท้าย
พิธีกรแล้วครับว่าไง
แจ็คโรสัน ส่วนผมก็ขึ้นมาเป็นปีที่สี่นะฮะคือว่าถ้าไปที่ไหนไม่ถูกใจกับระดับความหนาว ขึ้นอินทนนท์นี่คือว่าชัวร์สุดๆครับผมบรรยากาศคือไม่หนาวเอางี้ดีกว่าถ้าไม่หนาวเนี่ย
ตีรูปหน้าเลย
ถ้าเพื่อนๆมานะเออเอาตีรูปหน้าพี่โจ้เลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า <laughs> แล้วเราว่าหนาวแน่นอนวันนี้คือแค่ช่วงหัวค่ำนะเพื่อนๆนะแค่ประมาณทุ่มสองทุ่มเอง ผมเชื่อว่าคืนนี้ ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ย
อืม
มีถึงเลขเลขตัวเดียว
อืม
แน่นอนครับผม ชัวร์ครับผม ชัวร์
ปิด
และที่สำคัญเลยฮะที่นี่ก็คิดค่าบริการคือ คิดเป็นหัวหัวละหนึ่งร้อยบาท ก็มาสี่คนสามคนยังไงก็คนละร้อยครับผมก็เต็นท์แล้วแต่จะกลางที คนละเต็นท์ก็ได้ถ้าขยันเก็บหน่อยนะ แต่เต็นท์จะมีข้อเสียคือว่า ตอนเก็บมัน ไม่ค่อยอยากเก็บอะขี้เกียจเก็บหน่อย ถ้ายิ่งเปียกนี่นะโหยิ่งเปิดกันใหญ่เลยถ้าเพื่อนๆมาก็เช่าเต็นท์ก็ได้ฮะถามดูว่า ให้เช่าเต็นท์เท่าไหร่ยังไง น่าจะสะดวกสบายกว่ากลางนะ ดูวิวไปเรื่อยๆครับผมตอนเช้ายอดเขาก็ยังมีหมอก พระอาทิตย์ยังไม่พ้นยอดเขาเลย เสียงยังหล่ออยู่เลยครับเพราะเพิ่งตื่นมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ย ข้างล่างเขา ที่กางเต็นท์เขามีโจ๊กขายด้วยนะโจ๊ก มันเผา อาหารนะครับกาแฟกาแฟข้างล่างเขานู้นนะมีขายกันเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ฮะเป็นร้านค้าของที่กางเต็นท์เหรอฮะ มีโจ๊กมีอะไรขาย แล้วตรงนู้นก็จะเป็นดอกพญาเสือโคร่ง ตรงริมถนนนะออก สีชมพูสวยเลยทั้งต้นเลย เพื่อนๆดูหน้าผมแล้วกัน เพิ่งตื่นสดๆเลยฮะเดี๋ยวดูดูดูฟันนะ เห็นไหม ยังมีอยู่เลยนะผมว่าอากาศน่าจะประมาณสิบนิดๆได้อยู่ครับมือยังชาอยู่เลย นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งล่างนั่งหน้าแปรงฟันกันก่อนเดี๋ยวจิบกาแฟเย็น ร้อนๆชื่นใจก่อนนะแล้วค่อยๆว่ากันทีว่าจะขึ้น ไปเดินกี่ไม้ไฟกันตอนไหน ใหญ่โคตรๆครับผมน่าจะ อายุน่าจะประมาณ เท่ากับ พวกราชวงศ์หมง ทางที่จะไปเนี่ยเพื่อนๆเห็นเนาะ น่าเดินสุดๆครับกุหลาบพันปีฮะสีแดงๆดอกสวยๆอ้าวมีงานเลี้ยงกัน
ปิ้งไก่ย่างอยู่ควานก็เลยมา
เข้าใจยังพี่
เลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน
<laughs> สดได้